โอเคครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็อยู่ผมอีกครั้งนะครับ และนี่คือเกม Splatoon นะครับ ซึ่งเป็น part ที่ สิบเจ็ด แล้ว วันนี้เราจะมาเล่นออนไลน์นะครับ อ้อ อาวุธที่ผมจะใช้ในวันนี้นะฮะ ก็จะเป็นใช้ Gatling นะครับ รู้สึกว่ามันไม่ได้เล่นนานมากสำหรับ Gatling นะครับ งั้นเราจะมาเล่นโหมด โหมด regular ประมาณสักสองแมตช์ก่อนละกันนะฮะ มาดูเชิงก่อนว่าเจ้า Gatling มันใช้ได้หรือเปล่า โอเคครับ นั้นเปลี่ยนมาเป็น Gatling เลยมา ชิ้นเดิมนี่แหละ ไม่มีชิ้นใหม่แล้วงั้นเราไปลุยในโหมดออนไลน์กันเลยครับ รู้สึกว่าโหมดออนไลน์นี่คนยังเยอะเหมือนเดิมนะครับ ไม่มีลดลงเลย โอเคครับ งั้นเราจะตัดกลับไปครับตอนที่คนพร้อมแล้วนะครับ โอเคครับ ตอนนี้พร้อมแล้ว มา งั้นเรามาลุยกันเลยครับ เดี๋ยวกะว่าจะเล่น Gatling นะฮะ ประมาณสักสองแมตช์ แล้วก็เดี๋ยวจะมาเล่นไอ้นี่ต่อ พู่กัน อืม ว่าพู่กันมัน work หรือเปล่าอืมตั้งแต่ว่าวันนี้จะเล่นสักแค่สามแมตช์พอนะ เพราะว่ามันค่อนข้างดึกแล้ว โอเคครับ มาเริ่มกันเลยครับ อืม ยิง Gatling ไป นี่ด่านนี้ไม่เล่นนานมากเลย อืม ถามว่าทำไมวันนี้เล่นแค่สามแมตช์ เพราะว่า อืม เวลาผมนอนไม่พอเลย เลยต้องรีบเล่นหน่อยนะฮะ เอาแค่สามแมตช์พอแล้วกันครับ ตรงนี้วันนี้ต้องขอโทษด้วย มา ยิงก่อนเลย Gatling โอ้โห sniper มาแต่ไกล เดี๋ยว เดี๋ยว อืมไม่พูดพร่ำทำเพลงครับ ยิงอย่างเดียวเลย sniper มันอยู่ข้างบนใช่ไหม มา เอ้ย เอ้า อืม เผลอกด ulti ครับ ผมนึกว่า ulti เป็นคาเคน ไม่ใช่ครับ มันเป็น barrier ผมนี่ไม่เคยจำได้เลยว่า item ตัวไหนที่ที่เรามีอยู่เนี่ย มันเป็น skill อะไรบ้าง เฮ้ย ข้างบนเว้ย เฮ้ย มันสาดน้ำรัวๆเลยอย่างงี้ เอ้ย อันขวัญก็ เอ้ย อื้อหือ เป็นพู่กันครับ ลงมาสะบัดรัวๆเลย โอ้โห ไปมันคาเคนต่ออีก มา เอาใหม่พุ่งไปหาเพื่อนครับ จังหวะนี้ ลงมาแล้ว ยิง นี่ มาตรงนี้ สีเขียวเอาออกไป ไม่ สีน้ำเงินอยู่ตรงนี้ จริงๆแล้วตรงที่ตรงนี้เนี่ยมันเป็นของสีเขียวนะครับ แต่ว่าเราบุกมาเยอะเหมือนกัน เอ้ย มันขึ้นมาทางขวาปะวะ ตรงนี้ป่ะ มาไหม ไม่มาฮะ สงสัยมันออกไปอีกด้านหนึ่ง อืม ตรงนี้ยังไม่ยังไม่สาดครับตรงนี้เอาเลยครับ สีน้ำเงินคลองครับ สีเขียวหายไปไหนกันหมดครับ ทั้งแมปนี่เหมือนจะมีอยู่แค่สองตัวที่เคลื่อนไหวอยู่นะครับ ที่เห็นอยู่ มา มีอีกไหมนั่นไงนะ โอ้โห ตายแล้ว ตายต่อหน้าต่อตาเลย นั่นไงลงมาแล้วหนึ่งตัว นั่นไง นี่ฮะ นี่นี่นี่ เมื่อกี้ทำร้ายเราไปฮะ เมื่อกี้มันพู่กันใส่ กระโดดลงมาแบบสะบัดแบบความแม่นยำมันสูงมากอะ อ่ะอ่ะอ่ะอืมแลบออกมาแลบออกมาอ่ะอีกตัวหนึ่งนี่อ่ะโอ้โหแลกครับอ้าวโหเหมือนมันล้างแค้นได้ครับเนี่ย อืมแลกกันไปครับคนละตัว ยังไม่ใช้ barrier เลยตะกี้มันน่าจะมีโอกาสกด barrier นะแต่ว่าผมกดไม่ทันน่ะลงมาแล้วไม่อยู่ไหนอืมไม่ยิงเลยเอาโอ้โหโดนระเบิดแล้วมันระเบิดทิ้งเอาไว้ อิงสุก้าแต่ไม่เอ๊ะมันไม่โดนระเบิดนี่มันโดนมันโดนอิงสุก้านี่หว่า มาพุ่งไปใหม่ โจลงมาแล้วโอ้โหเอ้ยตายเลยอะโดนอะไรวะเนี่ยโดน sniper อืม นับว่าพลาดมากเลยที่เราไปลงตรงหน้าฐานศัตรูเนี่ย โอ้ยครับมาตอนเลย ตรงนี้มันมีสีเขียวเว้ยเฮ้ยมันมายังไงวะเนี่ย มันเริ่มลามมาตรงหน้าหน้าบ้านเราบ้างแล้วครับเนี่ย เฮ้ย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 เดี๋ยวนะผมดูในแบบแล้วมันเหมือนกับว่าเรากำลังจะโดนตีตื้นเข้ามา เฮ้ยอะไรเนี่ยฮะ เหลือสิบวิสุดท้ายครับเอ้ย ไม่ได้การแล้วต้องรีบลงแล้วล่ะ มันมีสีเขียวข้างหน้าเต็มเลยครับเนี่ยจังหวะนี้ มาเลยยิงเลยนี่ ได้ไหมอืมได้ไปสะเก็ดนิดหน่อย โอ้ยครับมาดูครับว่าสำหรับเกมนี้เราจะรอดหรือเปล่า มีบาซูก้าแถมอีกด้วย โอ้สามสิบเก้านะครับกับสามสิบสี่ ใกล้เคียงใกล้เคียงอืมผลงานเราไม่ได้ดูดีเลยนะเนี่ย ผมว่าเกนลิงมันเอาไว้ข้างไม่ใช่เหรอมันไม่ค่อยเหมาะเอามาถมสีเท่าไหร่เลยโอเคครับมาดูกันต่อในรอบต่อไปเลยครับ โอเคมามาพร้อมแล้ว สำหรับรอบนี้นะฮะน่าจะได้อีกด่านหนึ่งนะ โอ้เยี่ยมเลยครับได้อีกด่านหนึ่ง เล่นครบเลยครับทีนี้ครบสองด่านแล้ว มา แกลลิง ผมว่าแกลลิงมันน่าจะเหมาะแบบทางแคบๆนะแบบว่า ศัตรูโผล่มาปุ๊บมันจะศัตรูมันจะแบบว่าหนีไปทางอื่นไม่ได้อ่ะ อืมแล้วก็ผมก็ไม่รู้นะมันแค่เป็นเซนส์ของผมเฉยๆว่ามันน่าจะเล่นอย่างนี้ เนี่ยนะ ลงมาอ้างไงหนึ่งตัวลงมาเลยมาหนึ่งหนึ่งกันไหมล่ะ นั่นไงข้างบนนี่นะโอ้โหไม่ทันเว้ยเฮ้ยมันสะบัดรัวมากเลยอ่ะ ไอ้นี่เจ้าเดิมเว้ยเฮ้ย โอเคจะเป็นคู่ปรับกับเราใช่ไหมเกมที่แล้วก็หนักเลยนะ อืมตายกันมาหลายศพเหลือเกิน มายังอยู่ไหมยังอยู่ไหมมาแล้วจ้า อยู่ป่ะ ไม่อยู่เหรอ โอเคงั้นเราสาดตรงนี้ก่อนแล้วกันผมว่ามันต้องต้องเรียก เรียกได้อย่างแน่นอนว่ามันต้องวิ่งเข้ามาเพราะว่าเดิมทีแล้วมันมาถมสีตรงนี้ไงมันต้องมาอีกรอบหนึ่ง นั่นไงนั่นไงระเบิดมาแต่ไกล ลงมาดิอ่ะปืนกลคราวนี้ปืนกลครับไม่ใช่พู่กันนี่เอาไปไหนละเฮ้ย อยู่ไหนเอาอยู่ฝั่งนู้น ยังไงมาดิมาดิโอ้โหระเบิดน้ำร่องมาก่อนเลยนะอ่ามาดิเอ้ยเฮ้ยโอ้โห ไอ้นี่มันยังไงวะเนี่ย อืมอีกแล้วนะ <laughs> รอบที่สองแล้วนะ โดนฆ่ามันสองรอบแล้วเนี่ย อะไรเฮ้ยมันยังมาละลายข้างบนอีกเหรอ อยู่ไหน ไม่โผล่มาเลยเว้ยเฮ้ย ใช่ปะ ไม่อยู่แฮะ หรือมันจะซุ่มมันต้องซุ่มอยู่แน่นอนเชื่อผมดินั่นไงนั่นไงซุ่มอยู่มาดิอืมอืมมามีอีกไหมมีอีกไหม ยิงอ้าวอ้าว โอ้มันซ่อนอยู่ครับมันเหมือนจะมาดักฆ่าเราด้วย อืมมีเจตนาแน่นอนจริงๆจะโดนกันตรงนี้ใช่ไหมได้มาเลย อ้าวอ้าว อ้าวอ้าวเฮ้ยมันล่วงลงไปเฉยเลยแปลว่ามันเมื่อกี้มันลงพลาดนะครับเนี่ย มาเรารอไอ้ผู้การนั้นอยู่ผู้การมาเปล่าผู้การมาเปล่า ยิงดักไว้เลยมามันต้องยิงตรงนี้อ่ะอ้าวเพื่อนเราลงมาครับ โอเคมีเพื่อนแล้วก็อุ่นใจครับว่ามันจะไม่ลงมา เออหมึกก่อน มายิงข้างบน เหมือนข้างบนจะมีสีชมพูเยอะนะเนี่ยเอาเวรกรรมขึ้นไม่ทันอืม มันยังไม่มาโอเคยิงตรงนี้ก่อนเปิดช่อง ไม่มีใครมาเลยเหรอตรงนี้เนี่ยน่าถามมาเลยนะเพราะว่ามันต้องอยู่ข้างบนครับ ผมดูจากมินิแมปนะเขาดวลกันข้างบนเยอะมากอะ มา มันต้องแวบเข้ามาในสายตาแหละมันไงเจอแล้วเจอแล้ว โอ้โห สู้ไม่ไหวครับ แปมคาเคนอีกน่าจะเป็นปืนกลนะคนเนี้ย เมื่อกี้ผมก็ดูไม่ทันครับว่าเมื่อกี้ผมสู้กับ อาวุธอะไร เฮ้ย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 ข้างล่างข้างล่างอย่าพึ่งนะนะนะเดี๋ยวจะ ลงมาก่อนลงมาก่อนมาไหมมาไหมนี่ยิงเข้าไปอ้าวเรียบร้อยเดี๋ยวเดี๋ยวหมดเวลาก่อนครับแต่ว่าดูดูแล้วนะครับสีเขียวเราเยอะมากครับด้านบนครับ โอ้ห้าสิบนะครับกับสามสิบสองเดี๋ยวผู้การผมขอไป warm ก่อนแป๊บหนึ่งนะฮะงั้นเดี๋ยวผมไป warm ใน rank match ละกัน เขาเรียกว่ามันไม่ได้ warm ดีกว่าไปให้เขาโดนยำเป็นกระสอบทรายด้วยซ้ำทำไมเหรอเพราะว่าผมแพ้มาไงแพ้มาสองรอบแล้วครับเป็น rank match ด้วย คือ เมื่อกี้ลองเล่นแล้วผมรู้สึกว่ามันไม่ใช่ทางอ่ะมันมันแตกต่างจากครั้งก่อนมากคือครั้งก่อนเนี่ยเราค่อนข้างได้ค่าได้ kill ใช่ไหมแต่รู้สึกว่า rank match มัน มันลำบากกว่าคือตะกี้มาเป็นโหมด Rainmaker ด้วยคือแบบแพ้ยับมากผมนี่แทบไม่ได้ทำอะไรเลยมาดูครับสำหรับรอบนี้ครับอันนี้เป็นรอบสุดท้ายแล้วกันนะครับมาสามรอบพอนะฮะอันนี้ก็ค่อนข้างดึกเลยทีเดียวมันสามารถเพิ่ม move speed ได้ครับโดยการกดแช่ไว้นะครับมันก็จะถ่ายอย่างนี้เรื่อยๆก็อารมณ์เหมือนโรลเลอร์นะแต่เป็นโรลเลอร์แบบฉบับมินิแต่ว่าโรลเลอร์มันแบบสาดเดียวตายอันนี้มันต้องสะบัดรัวๆอย่างนะผมกดตาสองตาก่อนตะเกีย แบบกด แซด อาร์ รัวๆคือกดรัวๆมันรู้สึกเหมือนเมื่อยมือมากเลย <laughs> เมื่อยมือยิ่งกว่าเกมเล่นเกมต่อสู้อีกนะ โอ้ยระเบิดอะไรนี่ โอ้โหข้างหลังครับอืมมาจากไหนเนี่ยเฮ้ยชุดมันเท่จังเลยอ่ะ มันชุดมันดูเหมือนหุ่นยนต์อ่ะ มา ตามเพื่อนไปต่อครับตรงนี้แหละ โจมาแล้ว ตรงนี้มีไหมตรงนี้มีไหมอุ้ยระเบิดมาแต่ไกลเลย ข้างหน้าด้วยตะกี้ประมาณต้องอยู่แถวๆนี้แหละแต่เราไม่สนใจครับเราถ่ายเอา อะไรเนี่ย โอ้มาจากข้างหลังเขาแกนลิงครับอืมเอาเรียบร้อยสมน้ำหน้าตายไปเลย มา เอาใหม่ ตรงนี้ไม่พุ่งมาแล้ว ขอไปทางขวาบ้าง เพราะทางขวามันมีสีเขียวเหมือนมันบุกเข้ามาในฐานเราครับเนี่ยอยู่ไหนเฮ้ยเฮ้ย มันอยู่ไหน สะบัดรัวๆเลยตรงนี้ มาลงเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวค่อยลงอ่ะอ่ะ ทางปลอดภัยเอ้ยอะไรอ่ะข้างหลังอ่ะเหมือนมีอะไรอยู่นะเหมือนจะเป็นถังน้ำ ข้างบนก็มีหนึ่งตัวครับ มาต้องล่อครับล่อด้วยการถมสีวิ่งมาไหมไม่มาใช่ไหมมาแล้วงั้นเรางั้นเราก็ไปถามมันเลยมาเลยอ้าวเจอครับอ้าวเรียบร้อยหนึ่งศพ มาเลยตอนนี้เรามีคาเคนอยู่นะเว้ย มาแล้วหนึ่งตัวนั่นอะไรระเบิดอะไร นี่นี่นี่ให้รู้สักบ้างหลบได้ไหมเฮ้ยหลบไม่ได้โอ้โหหลบไม่ได้เหรอมันติดตามเหรอครับเนี่ย อืม Seeker เอาใหม่เอาใหม่ตอนนี้เรารู้แล้วเว้ยคือไม่เคยโดนติดตามอย่างนี้มาก่อนขนาดหลบมุมแล้วนะแม่งก็เลี้ยวยูเทิร์นมาไม่สิเลี้ยวกลับมาได้อะ มา แล้วมันรู้ตำแหน่งเราด้วยนั้นเนี่ย ไม่ไม่โอ้โหแลกกันไปครับเอ้ยไม่แลกดิมันไม่ตายครับ โอ้โหเหมือนผมว่าพู่กันนี่ มันเล่นยังไงเนี่ย รู้สึกคาใจเหมือนกันนะแบบว่าทำไมคนอื่นเล่นเก่งแต่เราเล่นไม่เก่งหรือมันต้องพึ่ง skill ครับจากการ ตายอีกแล้วลงไม่น่าลงมาตรงนี้เลยไม่น่ามากับเพื่อนเลยครับเนี่ย โอ้เหมือนรอบนี้จะดูแย่ครับเหลือสามสิบวิครับ สีเขียวมันเริ่มละลามมาที่ฐานเราแล้วงั้นเรามาด้านนี้กันบ้าง มา ตอนแรกเรานำนะครับตอนนี้ดูเหมือนว่าจะโดนตีตื้นเข้ามาครับเหลือสิบห้าวิสุดท้าย จะทันไหมโอ้โหแม่ง มันคุมตรงนี้หมดเลยเฮ้ย อะไรวะบุกแล้ววะมา สุดท้ายแล้วลุยนี่สะบัดรัวๆสะบัดรัวๆสะบัดรัวๆเอ้ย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 โอ้โห มันยังยิงมาได้อือหือสีเขียวเยอะมากยี่สิบเก้าครับกับห้าสิบสองครับโอ้โหขาดเลยมาดูที่คิวกันนะครับโอ้โหคิวหนึ่งตายหกครับฝั่งเพื่อนเราก็ไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่ครับโอเคครับสำหรับคลิปของ Splatoon ในวันนี้นะฮะก็จบลงแล้วนะครับซึ่งในวันนี้นะฮะเราก็มาเล่นแกลลิ่งกับพู่กันกันนะครับก็อาจจะน้อยลงหน่อยนะครับเพราะว่าคือดึกมากวันนี้ผมค่อนข้างไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่ โอเคครับงั้นเราก็มาจบคลิปกันเพียงแค่นี้นะฮะแล้วเราก็มาเจอกันใหม่ในวันอาทิตย์หน้านะฮะสวัสดีครับ